สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาดูแม่นกแต่งรังนะคะ ช่วงช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เกิดโรคระบาดนะคะ เอ่อนกมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว ตอนนี้ก็เหลือ เก้า ตัวนะคะ เก้า ตัวนี้ไม่ได้ตายหมดเอ่อ ไม่ได้ตายหมด สิบ กว่าตัวนะ แต่ว่ามันมีหลุดออกไปจากกรง สองสาม ตัวนะคะ เอ่อสาเหตุที่ตายเพราะว่าเป็นโรคเอ่อที่มีขี้ติดตูดนะคะ แล้วมันก็ระบาดเร็วมากเลย ซื้อยาซื้ออะไรมาให้กินนะคะ ก็เอาไม่อยู่ คราวนี้ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะคะ ผ่านมาเป็นเดือนๆเลยนะคะ กว่านกจะร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มที่จะผสมพันธุ์แล้วก็ อ่า ทำรังนะคะ รู้สึกว่านกสองตัวนี้กำลังจะแย่งรังกันนะคะ ตัวนี้คือแม่นกทั้งสองตัวนะ เหมือนกำลังจะแย่งตีกันแย่งรังนะคะ อ่า ตัวสีเขียวเนี่ยเขาเอารังนี้นะ เขาเอารังนี้ เสร็จแล้วตั๊กก็เลยเอารังนี้มาเพิ่มให้ แล้วแม่นกตัวนี้ก็มาจับจอง แต่ว่าดูตัวสีเขียวเหมือนจะอยาก ได้รังนี้นะคะ อ่า เหมือนจะตีกันละ เมื่อแม่นกนะคะ เขาจับคู่ได้นะคะ อันนี้ อ่า คู่ของมันตายนะคะ จากโรคระบาดนะคะ ตัวนี้มีคู่สองตัว เป็นนางโมรีมากเลย มีผัวสองตัวนะคะ ตายหมดเลยทั้งสองตัว ตอนนี้นางก็มีผัวใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวไหนคู่นาง แต่ว่า นางมาแต่งรังแบบนี้แสดงว่าได้คู่แล้วนะคะ พอนกมันจับคู่ตกลงปลงใจตุนางหงันกันแล้วนะคะ นกก็จะ หารัง เริ่มหารังนะคะเนี่ย เขาก็จะมาจิกจิกจิกรังมะพร้าวนะคะ ให้มันนุ่มๆเหมาะกับการอยู่ของนกลูกนกนะคะ เหมาะกับการฟักไข่นะ เนี่ยเขาก็จะคอยบินวนเวียนหวงอาณาเขต นกตัวไหนมาใกล้เขาก็จะ กัดนะคะ จิกนะ อันเนี้ยเขาก็จะจิกแต่งรังน่ารักมากเลยนะคะ มีเศษฝุ่นเศษหยากไย่เศษข้าวเปลือกเขาก็จะเก็บออกหมดเลย ตัวผู้ก็จะมาช่วยด้วยนะคะ ปกติจะเห็นตัวผู้มาช่วยเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าคู่คู่ไหนของนางนะคะ อย่างเนี้ยรังเนี้ย ช่วยกันนะคะ ตัวผู้ตัวเมียเลยนะคะ นกหงส์หยกมีความน่ารักของเขาตรงที่อ่า ตรงที่พ่อนกแม่นกช่วยกันเลี้ยงลูก ช่วยกันดูแลลูกไม่ใช่ ไข่แล้วก็มีตัวเมียดูแลลูกดูแลไข่อย่างเดียวนะคะ แต่ตัวผู้ดูแลลูกและก็เมียดีมากเลย นี่ อันนี้เป็นกรงด้านในนะคะ อันนี้จะทำเป็นแบบกรงธรรมชาติเนาะ แล้วก็จะมีกรงด้านในให้เขาหลบแดดหลบฝนนะคะ แล้วก็สามารถบินออกมาอย่างอิสระได้เลยกว้างมากนะคะ ก็จะมีต้นไม้มีอะไรเป็นธรรมชาติให้เขานะคะ บางกลุ่มก็จะขึ้นไปเล่นอยู่บนต้นไม้ อ่า นะคะ ก็จะมีกรงด้านในมีหลังคา มีอะไรให้อย่างเงี้ยนะคะ กำลังกิน กำลังกิน บานไม่รู้โรยป่านะคะ ดอกหญ้าสีขาวๆที่ลักษณะคล้ายกับบานไม่รู้โรยนะ ไอ้นกก็กำลังเหมือนลังเลนะคะ เหมือนลังเลว่าฉันจะเอารังนี้ดีหรือเปล่า อ่ะ อยากจะไปแย่งรังเขาอีกแล้ว สองตัวนี้ตีกันแย่งกันตลอดนะคะ เนี่ยเขาก็จะคอยบินวนเวียนเอาดีไม่เอาดี อยากจะได้รังเขาแหละดูอาการ ต้องดูว่าตัวผู้ตัวไหนเข้ามาใกล้นางนะคะ ถ้ามาใกล้นางก็แสดงว่าเป็นคู่ของนาง ยังไม่เจอ หรือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เหมือนจะวนเวียนอยู่อะ ข้างในจะเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะมีตะข่ายกัน กันยุงให้ พามาชมความน่ารักน่ารักนะคะ ของนกหงส์หยกนะ ถ้าใครอยากจะเลี้ยงก็คอมเมนต์ปรึกษาได้นะคะ อ่า นี่นะคะกำลังจะไข่ ทำรังเสร็จแล้วนางก็จะไข่นะคะ ไข่วันเว้นวันประมาณ หกเจ็ด ฟองนะคะ ไหนนางก็จะจิกจิกจิก ให้รังมะพร้าวมันนุ่มนะคะ แล้วก็เอาเศษฝุ่นเศษอะไรออก ยังไม่เห็นสามีของนางเลยตัวไหนเนาะ เห็นแต่มาทำรังคนเดียวนะคะ สามีไปที่ไหน ส่วนรังนี้ช่วยกันกระจุ้งกระจิงมากเลยนะคะ อีกรังหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อน มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงนกหงส์หยกก็ปรึกษาได้นะคะ